สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC แฟนช่องทาง YouTube บุญธรรมนำโชคนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินจะมาตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับความฝันของคุณพ่ออุดมนะ
ผ่านไปแล้ว พ่อก็ให้อัน อิหยังล่ะ972
972
เออ แล้วก็962
ค่ะ ค่ะ
ให้ไปสองโตบ่ครับ
ให้เป็นสองชุดสามตัวเอ้ย
972กับ962
เออแล้วก็772แต่พ่อประจับใหม่แต่2772
772 ครับ
ค่ะ
ไอ้34นั่นว่าเป็นล่างก็บ่คิดว่าปานใดดอก แต่ว่าคิดว่ากามันมาก็เลยบ่ได้จับ2 2662บ่ได้จับให้
เสียดายเนาะ
ในสั่นหน่อยเนาะ
แต่ว่าสาม
เสียดาย
หก
ตัวนั่นคันมันผู้เขาซื้อเป็นนั่นที่เขาถูกเด้
ถูก
มันเข้า
กลับไปเนาะ
962เนาะ
เก้าก็คือหกหกก็คือเก้าเลขอะ
นั่นล่ะผู้ลางคนเขาสิให้
ก็ถือสามตัวพอดีเนาะผมว่า
ไว้คัน
เป็น 626
ถ้าซองเงินเขาก็ว่าถูกผู้แล้ว
ถูกอีหลีเหรอพ่อ
แต่เอา กันบ่ถูกตรงๆเขาก็บ่ว่าถูก
เออเก้าเป็นเลข
ค่ะพ่อ
เออ
หกเนาะ
เพราะว่าเราต้องการตรงๆแม่น
ถูกตรงๆจังสิว่าถือขึ้นมาจ้ะ นะคะ คือพ่อว่าแต่พี่น้องนะคะ แต่บ่ถือเพิ่นก็ว่าบ่ถือนะคะ
อ่ะตอนนี้พ่ออุดมกำลังเตรียม ธูปเทียนนะครับผมแล้วก็ดอกไม้นะครับ บูชานะครับ
ตามที่จริงพ่อก็บ่ได้ทำพิธีตองอิหยังดอกกับเพิ่น เพราะว่า
ค่ะ
จักแม่นเพิ่นสิชอบแบบใดเนาะเราก็ขอธรรมดาเนาะ
ครับ
เราก็ขอว่า ขอมีขอได้โชคได้ชัยนี่ล่ะ ว่า งวดนี้สิให้ตัวใด ให้
ค่ะพ่อ
เห็นนี่ขึ้น เท่านั้น
ถ้าให้เห็นแล้วก็ให้คืนตัวเลขพร้อมสิบ่ค่ะ
แม่น
แต่ก่อนเคยโด่งดังมาบ่พอเนาะ
อืม
โอ้ยผู้
แต่ก่อนคือดังคือซาแท
ใดก็เอาแต่นำพ่อเด้
้
ครับ
บอกแต่พ่อมาเบิ่ง ให้เบิ่งแหน่
ค่ะ
<laughs> บ่ตาดีบ้านใกล้กันเพิ่นก็จน
ผู้เคยถือ
ซาเนาะ
ครับ
แม่นบ่
เออคันบ่แม่นนั่น อันพ่อหนุ่ม บ่ได้ดอกตัวเลขจนเขาว่าเนาะ
แสดงว่าถูกโฉลกกับเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
แม่นนี่ที่แรกพ่อบ่รู้จักว่ามีพญานาคเดะเจ้าของนาก็บ่รู้
ครับ
ครับ
ตอนนั้นมันยังฝนตกอยู่เนาะ มันหน้าฝน บัดนี้ พอดี พ่อก็เลย ยืนคุยกันอยู่นี่ล่ะ กับเจ้าของนา บัดนี้ผู้เมียเพิ่นฝันบัดนี้ฝันว่าพญานาคอยู่นี่ บัดออกมาเพิ่นมาถ่ายเอา โอ้ยยืนอยู่นี่คือบ่เห็นว่าซั่น บัดนี้ พ่อก็เลยย่างเข้าไปเบิ่งไปเห็นเลข29
เขาตรงๆเหรอพ่อ
โอ้ข้างล่าง29ตรงๆเลยแหม
โอ้ยางพอยางมาเบิ่งเลยบ่ครับ
ครับ
ย่างไปเบิ่งซองเบิ่งเห็นเลย
ครั้งแรกๆเลยน่ะที่ฝัน
บ่ได้ฝันได้เห็นจ่าๆเลยกลางเว้นนี่ล่ะ
โอ้เห็นจะๆเลย
29บาดนี้ก็พอดีงวดรุ่นมาอีก
ค่ะ
มาเบิ่งอีก39บาด
ตรงๆอีก
สองสองหนีแต่ว่าเก้ายังคือเก่า
ครับ
สามนี่ขึ้นมาไหม
ครับ
39กันบ่เสียนั่นเขาเบิ่งพ.ศ. 61น่ะ
ครับ
พ่อว่าแม่นพ่อเว้าเอาเด้นี่บาดนี้ก็พอดีได้39
ค่ะ
3 3 2หนี3ขึ้นมาแทนมันก็เป็น39แม่นบ่ล่างบาดนี้งวดรุ่นมาอีกงวดนั้นพ่อก็ได้ซื้องัวเด้
ครับ โอ้ จนได้ซื้องัวเนาะครับเนาะ
ซื้องัว ซื้องัวไปงวดใดงวดแรกนี่ก็บ่ได้หลาย
ถือจนได้ซื้องัวแม่นบ่ค่ะพ่อ
แม่น
อืมถือจนได้ซื้องัวเนาะพี่น้อง
มางวด ที่สองล่ะงวด39พ่อมั่นใจเด้อบาดพ่อซื้อ
ค่ะ อื
500 500เลย
ม
ครับ
ตอนนั้นบาดนี้พ่อก็ถือก็ได้ซื้องัวอยู่
ได้ซื้องัวเพิ่มอีก
งัว30,000เพราะว่ามันถูก
ได้งัวงามเลยเนาะ
คือหมานแท้
30,000
ครับเนาะ
หมานหมานเนาะค่ะเนาะ
กว่าเนาะ บาดนี้งวดที่สามบาดนี้
ครับ
สามหนีแต่ว่าหามาบาดนี้
มาแทนสาม
ค่ะ
มาแทน39ยังคือเก่า
ครับ ออกยังบัดนี้พ่อ
มันออก559พ่อซื้อสองตัวพ่อบ่
559 59ตรงอีกสองตัวอีก
59อีกพ่อแฮงซื้อหลายบัดนี้
ครับ
ค่ะ
ซื้อ700งวด
โอ้
มันเป็นบนบัดนี้พ่อก็ซื้อลอตเตอรี่หลายอยู่
ค่ะ
มันบ่ถูกเนาะบนเนาะกันบ่ถูกหกตัวก็ได้
ครับ
อืม
แต่ว่าถือเพื่อว่าเพิ่นให้เนาะพ่อเนาะ
ถ้าเอาเป็นกระโศกมาเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นให้ คัก มันต่อไปก็หลายงวดเด้งวดมันออก26
ค่ะ
2หยังไปพุ่นไหม
ครับ แสดงว่าคือ
ถือเบิดปีน่ะ
เบิดปีเลย
แต่ว่าหากห่างแน่ห่างจาก
ถูกเบิดปี
ครับ
กันช่วงนั้นแน่
ก็มีช่วงได้ช่วงบ่ได้แม่นบ่จ้าเพิ่นก็บ่ให้ซุงวดแล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่นพ่อ มันบ่คือเฮาฝันนี่ล่ะเฮาก็ฝันงวดฝันงวดบ่ฝันคือกัน
ค่ะ
เลขมันโอ้ยฉันบอกถือทุกงวดทุกงวดมันก็บ่ว่าแล้วเนาะพ่อ
บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วเนาะครับเนาะ
บอกถือซุงวด
<laughs> ก็สิชวน
บ่ได้นั่นยากแล้ว
ซุงวดก็บ่ได้เฮ็ด
พี่
เนาะพ่อ
งานแล้วเนาะ
ชวนน้องซื้อเอา
แม่น
โลดแล้วมันก็
ถ้าเตางวดแล้วมาเท่า
มันก็มีงวด
ค่ะ
ผิดงวดถูกล่ะเลขอะ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนมากในปีนั้นถูกหลายกว่าผิด
แต่ทราบปีนี้พ่อว่าพ่อมันเว้ามามันถูกมาหมดเด้
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่งวด 61งวด61มามันบัดงวดที่สอง
อืม
ครับ
มาถ่ายทำเนาะ
56ครับ56งวดติดเนาะช่วงนั้นเนาะ
งวดมาถ่ายทำงวดที่สองมันออก09
ครับ
ค่ะ
พ่อก็ให้กับบุญธรรมให้บุญธรรมแต่ว่าลางเนาะ
มันขึ้นบนเนาะครับเนาะ ครับ
มัน
ไปขึ้นบน
ว่าบนมันออกลาง
ครับ
09
ค่ะพ่อ
ก็ตรงๆมี09ตัวเดียวเนี่ย
แม่นครับแม่นๆผมจำได้อยู่ครับให้
ให้
อืม
09
วันนี้พ่อก็บอกว่าฝันเห็นรถน่ะทะเบียนใหม่เนี่ยมัน1990เนาะ
ครับ
ค่ะ
บัดนี้มาตีเอาแต่09 90แต่ว่าทะเบียนเก่าน่ะมันก็ถือคือกัน
ค่ะ
ทะเบียนเก่าก็1663 63มัน ขึ้นบนบัดนี้
อืม
ก็แม่นเขียนทั้ง63ทั้ง09นี่ถือทั้งบนทั้งล่างก่อน
ค่ะ งวดนี้เด้พ่อ
งวดนี้ พ่อ เพิ่นว่า ถ้ากันนี้เนาะ
ถือมาหลายงวดแล้วงวดนี้อั่นสิได้ตัวเลขจังไดเนาะฮะ
4 496
496
496
เลขหยังพ่อ
496
496นี่
คือ
ใจ หมุนเด้
ฮะ
ให้หมุน
ให้หมุน
เพราะว่าพ่อบ่มั่นใจว่ามันสิมา
496
แม่นอยู่ในนั้นล่ะในสามตัวน่ะ
เป็น 49 49 46 69สิบ่
สี่
หมุนไปกลับบนล่างสิบ่ค่ะ
แม่น
โอ้
496
ที่มาจะไดค่ะพ่อเลขตัวนี้
เลขตัวนี้มันก็ อยู่ในความฝันแน่
พ่อฝันบ่จ้ะ
ฝันแน่แล้วก็ มันก็กับสูตรมานำกันแน่นะ
โอ้ยถามความฝันพ่อสะก่อนแสดงว่ามาจาก 496เนาะ
คื องวดวังหนึ่ง คืองวดวังหนึ่งก็กับสูตรกับฝันอยู่เด้ พ่อก็ฝันเห็นถ้าฝันว่าได้เลี้ยงหมูหลายๆน่ะ
ค่ะ
มันคล้ายๆว่าเลขมันสิถูกเกือบถูกสามตัวเห็นบ่
ครับ
ค่ะ
962เนาะบุญธรรม
ครับ
หก
นั่นล่ะ
หกกับซ้ำเก้าเก้ากับซ้ำหก
ไม่ถ้าแม่นกลับลงมามันก็ถือแล้วเนาะ
นั่นล่ะ พ่อก็ให้ พ่อให้สามตัวนี่พูดว่าเคยเลี้ยงหมูน่ะเคยเลี้ยงหมูคันขังไว้หลายๆซั่น
พ่อให้ตัวใดก็
มันสิมาเป็นสามตัว
พ่อให้ตัวใดก็ย้ำให้ FC ฟังเบิ่งเอา
พ่อให้ไป972
972
แล้วก็จับคู่ให้ 2772บาดนี้มาให้อีกจุดหนึ่ง962
ค่ะ โอ้คัน FC ตามตัวเลขพ่อนี่
บาดนี้บ่ได้จับให้
เอาบ่ได้ปีนลงมาเนาะ
บ่ได้จับให้สองตัว
บ่ได้จับสองตัว
ถ้าจับมันก็บ่จับหลายมันก็จับ2662 1แต่ว่าบาดนี้ชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งน่ะ772เพราะว่าพ่อมั่นใจว่าเลขมันสิมาเลขสิมาบ่หาบกัน
ค่ะ อืม
บ่หาบกาย
หาม
โตดโอ้บ่หาบกันเบิ้ลหน้า
ครับ
อืม ก็คืองวดนี้น่ะพ่อมั่นใจสามตัวนี้พ่อย้ำตัวเลขไม่ก็รู้
มันเถอะ พ่
เมื่อกี้ไหม
อ งวดนี้พ่อว่า เดี๋ยว
4
496เนาะ เออนี่ล่ะ
496บ่ค่ะ
เออแต่ว่า
เป็นเลขฝันบ่พ่อ
มันเป็นเลขฝันนั่นล่ะฝันกับฝันเกี่ยวกับมัน ที่ว่ามีหยังมา ได้หลายๆนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่มันบ่ได้ฝันเป็นอันนี้คือเต็มงวด
อืม
มันสิฝันว่าได้ของได้หยังหยังเกี่ยวกับโรงสีหนึ่ง
ค่ะ
กับอีกหนึ่งถ้าฝันว่า เห็นโรงสีโรงหยังนี่ พอฝันเกี่ยวกับโรงสีโรงนี่มันนี่มาเป็น49เด้94เด้
อืม
อืม
นั่นแหละแต่ว่าเอา
เกี่ยวบ่งวดนี้พ่อ
แต่ว่าพ่อ ถ้าพ่อนี่ พ่อมักเด่นจีเลยเด้
งวดนี้
งวดนี้
เด่น4ก็เป็น496
นั่นแหละ
อันนี้เป็นเลขชอบแล้วก็ตรงกับเลขฝันพร้อม
แม่น
นะคะ สรุปแล้วก็คือจะเป็น496นะคะท่านผู้ชม
คือจากพ่อก็จะให้ FC ถือยังหมดนั่นก็จะถือโต๊ดถือหยังไปจังซี่แหม
ถือสามตัวเนาะพ่อ
อ๋อ
พ่อจะต้องการสามตัวพ่ออยากถูกสามตัวพ่อว่า
ปีกายมีก้อนพ่อก็เคยให้ไปถูกเด้
อยากให้ FC ถูก
นี่นะ
ค่ะพ่ออุดมอยากให้ FC ถูกนะคะใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ
พ่อเตรียมดอกไม้นะครับธูปเทียนนะครับผม
อันนี้ก็จะ
ไหว้
อันนี้
พญานาคนะครับจอมปลวกพญานาค
อันนี้ขอ นางพญายัง
พ่อเมื่อนี้เฮาจะมาขอตัวเลขกับ
ขอ
นางพญา
พยาน
ซองหมอแบตก็ได้ครับพ่อ
ยารินละนีเทวี
หมอแบตพ่อมีอยู่ข้างหลัง
ยาริน
เอามาแบตซองเลยพ่อ
หมอแบตซองก็ได้ครับ
ซองเลยค่ะ
และมีเทวีครับ
นี่เด้อครับเด้อ
มุยา
พญา
พญามุ
พญา
มุยาริน มุยารินระนี
มัน นาคบ่เนอะ
พญานาค
พญานาคพระนางมุยาริน
ระนี
ระนีเทวีนะครับ
นี่เด้อพ่อเด้อ
ที่มันบ่ได้ซื้อจังที่เพิ่น
เพิ่นเปลี่ยนชื่อมันบ่ค่ะ
มันเปลี่ยนชื่อบ่พ่อ
เพิ่นมาจากกันคำชะโนดเพิ่นมาเปลี่ยนให้
โอ้เพิ่นเอาซื้อมาจากคำชะโนด
แม่น
496 นะครับ
นางมุยารินระนีเทวี